อย
เป็นนางอยากกินไข่เจียวติลูก
ครับ
ได้ได้เอามามานั่งนี่มานั่งนี่โอ้ยอยากกินไข่เจียวได้เดี๋ยวแม่จัดให้เลยอ่าถือไว้นะลูกเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ก่อนไข่เจียวไข่เจียวหอมๆไข่เจียวอย่างอยากกินไข่เจียวอย่างไข่เจียวรสดีติ
ใช่ครับ
อ่ะเอาไข่มาอืมตีไข่แบบไหนอ้าวอ้าว
มามันน้ำตีให้
ไม่ เอาปั๊บปั๊บเอา <laughs> ไข่เจียวเอาเจียวกี่ลูกเนี่ย
สาม
สามอ้าวสามลูกพอ
ครับ
อ่าแล้วก็ตีตีตีไข่
สามลูกหรือว่าสิบลูกก็ได้ครับ
โอ้สามลูกก็พอโอ้เจียวใส่รสดีใช่ไหม
ใช่
โอเคเลยเดี๋ยวจัดให้ใส่น้ำตาลนิดนึงใช่ไหม
ได้เวลากินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่อ้าวอ้าวใส่น้ำตาลนิดนึงไข่เจียวรสดีอ้าว
คุณแม่
ครับ
บอกเลยสามนาทีแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมอยู่เฉยๆเขาเจียวสามนาทีก็พออ่ะตีถามแม่ตีเดี๋ยวแม่จะเอานี่ใส่เออไฟต้องลุกๆหน่อยโอ้กระเทียมบะมีตอนนี้ลูกใส่กระเทียมอันเดียวพอที่เอายังก่อไข่เจียวหอมๆได้เดี๋ยวจัดให้ไปเลยไข่เจียวหอมๆอ้าวใส่กระเทียมลงไปโอ้หอมละหอมปะ
ครับ
ทำมาไข่เจียวหอมๆก็ต้องเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแม่ทำให้โอ้เนาะ
หิวอ่ะ
หิวมากเลยเหรอ
ครับ
อ่าวิธีทำเทลงไปเทไข่ลงไปหอมไหมหอมไหม
ยังไม่ได้กินหอมเลยครับ
ฮะ
แม่ไปดูกันนะมันจะ
เดี๋ยวสิอยู่เฉยๆไง
<laughs>
ไม่ต้องไม่ต้อง
แม่เสร็จยังครับ
ยังครับเดี๋ยวรอสิรอเห็นไหมน่ากินไหมวิธีเจียวไข่แม่น้ำต้องทำเองนะ
ฮะ
เอาอีกจังน้อยแม่น้ำก็ต้องเฮ็ดเองเดี๋ยวจังน้อยแม่น้ำก็โตขึ้นโตขึ้นก็ต้องทำเองเนี่ยเห็นไหมเอาไข่
ขนาดนั้นยังไม่ขึ้นปสองเรียนเลยเนี่ย
เออปหนึ่งก็เริ่มหัดทำไงนั่นเห็นไหมหอมไหมลูกหอมไหมนั่นอ่าไฟอ่อนๆหน่อยวิธีทำหอมหอมมากเลยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อนเริ่มแล้วเริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว ต้องยกกระทะไหมเนี่ยอืม
มันยังไม่ได้กินหอมเลยแม่
เหรอ เห็นไหมเนี่ย <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่ะนะน้ำหนึ่งสอง
สาม
สามโอ้ หอมหอม
โอ้ my god
เดี๋ยวจานมาไปเร็วเอาจานเอาใบใหญ่ๆมานะลูกนะ
ครับ
โอ้ เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว โอ้ โอ้หอมหอมโอ้ หอมแล้วหอมแล้ว กินง่ายๆแต่น่าอร่อยมากเลย
แม่มาแล้ว
มายังครับ
เนี่ยครับ
โอ้โอ้ยจานอันนี้มันถาดเอาจานสิลูก <laughs> โอ้ตายแล้ว มุกของลูก เออ หอมน่ากินแล้วหอมน่ากินแล้ว เอาเด้อเอาเด้อมาเอาจานมาเอาใบใหญ่ๆอู้ หอมละ ง่ายๆแต่น่าอร่อยไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เอามาเอามาลูกเอามา
มันไม่
เลิศมากเลยนะลูกนะเออ เดี๋ยวแม่จะทำให้ ว้าวครับ
แม่ นำไปเปลี่ยนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวกัดก่อนนะ
โอ้ไปไปไปปิดให้แม่หน่อยเร็วอู้
ครับ
น่าอร่อยมากแล้วก็ไปเอาเข่ามากินเลยโอ้โห น่ากินไหมครับ
ครับแม่
ครับ
สี่นาที